Exclusive.
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง News Update นะคะช่วงนี้นะคะประเด็นหนึ่งที่เป็นที่จับตามองมากถ้าไม่ว่าจะในประเทศเราเองหรือแม้แต่ต่างประเทศนะคะเพื่อนบ้านเขาก็มองเรานะคะมหาอำนาจก็มองเหมือนกันก็คือโครงการจัดซื้อแพ็กเกจเรือดำน้ำจากจีนนะคะ3ลำ 36,000 ล้านนะคะจากของกองทัพเรือนะคะซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการนำเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะแต่เชื่อได้เลยนะคะว่าในไม่ช้านี้นะคะเมื่อมีการเขาเรียกว่ากระแสต้านลดน้อยลงนะคะเพราะว่าทางรัฐมนตรีกลาโหมก็สั่งให้กองทัพเรือเนี่ยไปสร้างการรับรู้หรือว่าการทำ PR ให้ประชาชนเข้าใจหรือว่าไปสยบกระแสต้านต่างๆให้มากขึ้นนะคะแล้วนะคะเมื่อถึงเวลาเหมาะสมนะคะก็จะมีการนำเข้าคณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งช่วงที่ผ่านมาจะมีกระแสเรื่องของการ ส่งอุยกูร์ไปจีนหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์กับเราที่อาจจะเอ็นเอียงหรือใกล้ชิดไปทางจีนก็เลยมีส่วนนะคะมีส่วนที่ส่งผลให้มีการชะลอนำโครงการเรือดำน้ำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีนะคะแต่เชื่อแน่ว่านะคะว่าโครงการนี้ก็น่าจะไปถึงฝั่งฝันของกองทัพเรือนะคะเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองนะคะก็ออกมาสนับสนุนแล้วนะคะในเรื่องของความจำเป็นต่างๆแต่ว่าเห็นว่ากองทัพเรือเนี่ยก็คงจะต้องมีการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนมากขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยกองทัพเรือมีการเตรียมแผนแล้วนะคะว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณนะคะผูกพัน10 ปีแล้วนะคะก็จะมีการเตรียมเรื่องกำลังพลแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆเรามีกองเรือดำน้ำอยู่แล้วนะคะที่สัตหีบเรามีศูนย์ฝึกเรือดำน้ำอยู่แล้วด้วยนะคะมี simulator สำหรับการฝึกและตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทหารเรือที่เราพร้อมที่จะไปเป็นนักดำเรือดำน้ำหรือว่า submariner เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 40 ท่านเท่านั้นนะคะแต่ว่าเมื่อเราจะต้องมีเรือดำน้ำ3ลำนะคะซึ่งซื้อจากจีนเนี่ยซึ่งเป็นรุ่น S26T เนี่ยหรือว่าปรับมาจากชั้นหยวน 041 ของกองทัพเรือจีนเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีการคัดคนนะคะเพื่อที่จะไปฝึกที่จีนอีก2 ปีนะคะเบื้องต้นมีรายงานนะคะว่าเราจะต้องสร้างนายทหารซึ่งทำหน้าที่เป็นนักดำเรือดำน้ำหรือว่า submariner เนี่ยประมาณ 150 ท่านนะคะตอนนี้เรามีอยู่แค่ประมาณ 40 เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการผ่านขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องด้านจิตวิทยาเรื่องของการทำงานในเรือดำน้ำนะคะเพื่อคัดตัวแล้วก็จะไปเป็นกำลังพลรับเรือดำน้ำที่ประเทศจีนนะคะก็คงอยู่ฝึกอยู่ที่นั่นประมาณ 2 ปีเลยนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการมีเรือดำน้ำของเรานะคะซึ่งในเวลานี้ก็ต้องดูนะคะเพราะว่าทางกองทัพเรือเองจะมีการจัดทำเอกสารนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายเพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะคะว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีความจำเป็นยังไงนะคะโดยเฉพาะการปกป้องผลประโยชน์ถึง 24 ล้านล้านในทางทะเลแล้วก็การดูแลเพื่อสร้างความมั่นใจไม่ให้มีปัญหากรณีว่าเดี๋ยวเขามีปัญหากันที่ทะเลจีนใต้หรือว่าหมู่เกาะสแปตลีนะคะก็จะทำให้ทางเราเนี่ยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรือดำน้ำไว้ป้องปรามอีกทั้งนะคะประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะถ้าดูไปแล้วเนี่ยก็มีกันเกือบหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเนี่ยเขาก็มีแล้วนะคะ2ลำที่ซื้อจากฝรั่งเศสนะคะหรือแม้แต่ทางอินโดนีเซียเองก็มีแล้วนะคะยิ่ง สิงคโปร์เนี่ยมีเยอะเลยนะคะ6ลำนะคะซื้อจากสวีเดนแล้วตอนนี้ก็กำลังต่อจากเยอรมันอีกนะคะหรือแม้แต่เวียดนามก็มีนะเพราะฉะนั้นเรามีก็ถือว่าในเชิงยุทธศาสตร์การป้องปรามเนี่ยก็คือว่าอยู่ในระดับที่เท่ากับเพื่อนบ้านแล้วเพราะฉะนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นโฉมหน้าใหม่ของทางกองทัพเรือเมื่อมีเรือดำน้ำนะคะแต่ว่านับจากนี้เนี่ยก็คงต้องเป็นความพยายามของกองทัพเรือนะคะในการสร้างความเข้าใจเพื่อสยบกระแสต้านให้ได้ค่ะแต่มีแนวโน้มนะคะว่าคณะรัฐมนตรียุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละค่ะจะสร้างประวัติศาสตร์หรือว่าเรียกว่าทำลายอาถรรพ์ของเรือดำน้ำที่ไม่เคยผ่านมาสักยุคสักสมัยเลยนะคะมีอันต้องตกไปตลอดเพราะฉะนั้นในรัฐบาลนี้ก็อาจจะทำให้กองทัพเรือมีเรือดำน้ำจากจีนขึ้นมาได้ค่ะค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มีการพิจารณาเรื่องของการโยกย้ายไม่ใช่แค่ทหารอย่างเดียวนะคะในส่วนของพลเรือนเนี่ยก็เกษียณกันยายนเหมือนกันหมดนะคะในส่วนทหารเนี่ยเขามีการกระซิบมาแล้วนะคะว่าผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยเขาเรียกว่ารู้ตัวกันแล้วก็น่าจะเป็นท่านบิ๊กหมูนะคะพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกค่ะซึ่งเป็นสายบุรพาพยัคฆ์นะคะส่วนท่านบิ๊กติ๊กน้องชายนายกนะคะก็น่าจะไปเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมตอนนี้นะคะถ้าคนที่เดินในกองทัพบกก็จะเห็นความเคลื่อนไหวนะคะซึ่งมีการเตรียมพร้อมหรือว่าลักษณะต่างๆเนี่ยพลเอกธีรชัยก็น่าจะเตรียมที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วค่ะแต่ว่ายังมีคนลุ้นนะคะว่าโค้งสุดท้ายแล้วอาจจะมีเปลี่ยนหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็อาจจะยากกันนิดหนึ่งแล้วไว้รอดูกันนะคะแต่ว่าอีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญนะคะแต่ว่าเป็นในสายพลเรือนแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงก็คือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันว่าเลขาสมช.นะคะก็จะมีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าตำแหน่งนี้สำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องความมั่นคงแล้วก็ต้องทำงานกับทหารและในรัฐบาลทหารด้วยเดี๋ยวเราจะไปโฟกัสกันในช่วงของ Army Insider เรื่องนี้กันค่ะ ค่ะช่วงของ Army Insider วันนี้นะคะเราจะไปโฟกัสกันที่ตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่กันค่ะเพราะว่ากันยายนนี้นะคะคุณอนุสิทธิ์คุณากรก็จะเกษียณราชการแล้วนะคะปกติแล้วนะคะตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าเลขาสมช.เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะต้องเป็นทหารนะคะแต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยก็จะเป็นพลเรือนแต่ว่าครั้งนี้ก็มีการชิงชัยกันมีหลายแคนดิเดตนะคะทั้งเรียกว่าคนนอกหรือคนในก็คือคนนอกแล้วก็คนในสมช.เองแล้วก็คนที่เป็นทหารกับพลเรือนนะคะค่ะแต่ว่าแคนดิเดตซึ่งเป็นคนในสมช.นะคะและคาดกันว่าคุณอนุสิทธิ์คุณากรเองก็อาจจะเสนอชื่อคนในนะคะก็คือคุณกนกทิพย์รัชตะนันท์ค่ะเห็นนามสกุลนี้คุ้นๆไหมคะว่าจริงๆแล้วก็เป็นภรรยาของพลเอกวิทยวัฒน์รัชตะนันท์นะคะซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมและตอนนี้ก็เป็นผู้ตรวจอยู่นะคะผู้ตรวจราชการแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นะคะเขาเรียกว่ามีน้ำหนักพอสมควรเป็นทั้งคนในเป็นลูกหม้อ แล้วอาจจะกลายเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้หญิงคนแรกก็ด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งนะคะซึ่งคนในรัฐบาลเองก็ให้การสนับสนุนอยู่พอสมควรนะคะส่วนคนที่เป็นตอนนี้ท่านเป็นเลขาเป็นรองเลขาธิการสมช.อยู่นะคะแต่ว่ารองเลขาอีกท่านหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ในข่ายซึ่งสามารถจะพิจารณาในตำแหน่งนี้ได้แต่ว่าโอกาสจะน้อยนะเพราะว่าท่านพงศกรรอดชมพูเนี่ยรองเลขาสมช.นะคะท่านเข้ามาอยู่ที่นี่ในยุคของบิ๊กแมวนะคะพลโทภราดรพัฒนถาบุตรในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นเป็นเลขาสมช.ในยุคนี้ก็ยากนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของคนในก็มี2ท่านนี้นะคะแต่ว่าน้ำหนักจะไปอยู่ที่คุณกนกทิพย์มากกว่าค่ะแต่ว่าคนนอกนะคะโอ้โหทึ่งมาแรงอยู่พอสมควรเลยนะคะค่ะในส่วนของคนนอกนะคะแล้วก็เป็นพลเรือนด้วยนะคะก็มีอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีกลาโหมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์ซึ่งทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดนะคะก็มีชื่อเสนอไปเป็นเลขาธิการสมช.คนใหม่ด้วยนะคะแต่วันก่อนเจออาจารย์ปณิธานนะอาจารย์บอกว่าไม่อาจารย์ไม่ไปชิงด้วยนะคะแม้ว่าจะรับทราบว่ามีชื่อนะท่านบอกว่างานหนักนะคะซึ่งท่านเป็นตรงนี้อยู่เนี่ยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้ท่านบิ๊กป้อมอยู่เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะคะแต่ว่าท่านก็มีชื่อด้วยนะคะแต่ว่าอีกคนนึงนะคะก็คือคุณภานุอุทัยรัตน์นะคะซึ่งตอนนี้เป็นเลขาธิการสอบต.ดูแลเรื่องปัญหาภาคใต้อยู่นะคะเป็นอดีตผู้ว่าในภาคใต้หลายจังหวัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ใกล้ชิดกับทางคสช.แล้วก็จะเรียกได้ว่าเป็นลูกป๋าพลเอกเปรมติณสูลานนท์แต่ว่าเป็นลูกป๋าสายพลเรือนด้วยก็ว่าได้นะคะความเขาเรียกว่าความสามารถในเรื่องความมั่นคงก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เป็นที่ยอมรับเลยทีเดียวค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของคนนอกสมช.แต่ว่าเป็นพลเรือนนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะกระแสในกองทัพเองก็อยากที่จะให้เลขาสมช.คนใหม่เนี่ยเป็นทหารบ้างนะคะเป็นพลเรือนก็ต้องสลับมาเป็นทหารมากเพราะว่าในอดีตเนี่ยคนเป็นทหารซึ่งมาเป็นเลขาสมช.เนี่ยจะเยอะกว่านะคะเพราะว่าทางทหารเนี่ยเขามองว่ายังไงเนี่ยนะคะปัญหาเรื่องความมั่นคงหรือว่ามุมมองเนี่ยคนที่เป็นทหารจะเข้าใจเรื่องความมั่นคงได้มากกว่าคนที่เป็นพลเรือนนะคะเพราะจะเห็นว่าบางอย่างในยุคของที่คุณอนุสิทธิ์คุณากรเป็นเลขาสมช.อยู่ตอนนี้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยเข้าตา กับผู้นำกองทัพบางเหล่าทัพอยู่บ้างพอสมควรแต่ว่าก็ถือว่าคุณอนุสิทธิ์ก็เป็นคนที่พลเอกประวิตรเองก็ไว้วางใจแล้วก็ทำงานอยู่ตอนนี้ก็โชว์บทบาทในเรื่องของการแก้ปัญหาการที่เราส่งอุยกูร์ไปที่ประเทศจีนอยู่เลยนะคะแต่ว่าเรามารอดูกันนะคะว่าในส่วนทหารเนี่ยจะมีเสนอชื่อใครหรือเปล่าเพราะเบื้องต้นก็มีชื่อท่านพลโทนาวินดำริการนะคะซึ่งเป็นกรรมาธิการยกร่างแล้วก็เป็นนายทหารซึ่งสนิทสนมกับบิ๊กในสมัยคสช.หลายท่านจนมาถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นคนที่ครบเครื่องนะคะด้านการต่างประเทศแล้วก็ด้านความมั่นคงนะคะคนนี้ก็อาจจะเป็น ตัวเลือกหนึ่งของฝ่ายทหารด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีหลายคนนะคะซึ่งเป็นทหารเนี่ยอาจจะเสนอชื่อมาในส่วนของกองทัพบกนะคะให้จับตามองให้ดีว่าอาจจะมาเป็นม้าตีนปลายหรือว่าเป็นม้ามืดซึ่งจะมาชิงกับคุณกนกทิพย์ก็ได้นะคะแต่ว่าโอกาสตอนนี้เนี่ยการที่เราจะมีเลขาสมช.เป็นพลเรือนหรือว่าเป็นเลขาสมช.หญิงนะคะก็มีโอกาสสูงนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ต้องให้ท่านพลเอกประวิตรเป็นคนตัดสินใจในฐานะเป็นรองนายกความมั่นคงค่ะแล้วก็ได้รับความเห็นชอบจากท่านพลเอกประยุทธ์ด้วยเช่นกันนะคะแต่ที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือต้องเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนจากคุณอนุสิทธิ์และแน่นอนจากคุณถวิลเปลี่ยนศรีด้วยนะคะอย่าลืมนะคะว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยเป็นอดีตเลขาสมช.ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาพลเอกประวิตรอยู่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้แหมเป็นบอร์ดกฟผ.ด้วยนะคะแล้วเป็นคนที่ดันให้คุณอนุสิทธิ์ได้ขึ้นมาเป็นเลขาสมช.ในปัจจุบันด้วยเพราะฉะนั้นก็เชื่อกันว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีก็จะมีบทบาทในการเลือกเลขาสมช.คนใหม่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเลือกคนในจากในสมช.ก็มีสูงแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของคสช.นั่นเองค่ะไว้เรามาดูกันค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือ Army Insider ของลับลวงพราง Exclusive ประจำสัปดาห์นี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไป Exclusive Story กันในช่วงของ SO หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอากาศโยธินกันค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
Exclusive.